ก็ได้เรื่องการคูณพหุนามนะครับไปแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของการหารพหุนาม อ่านักเรียนดูเรื่องการหารพหุนาม เรื่องการหารพหุนามนี้จะยากกว่าการคูณนะ การหารนี่จะยากกว่าการคูณนะ แต่นักเรียนต้องหารให้เป็นอ่ะดู ตัวอย่างที่หนึ่ง แปด เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบสี่ เอ็กซ์ ลบ สิบห้า หารด้วย สอง เอ็กซ์ ลบ ห้า ถามว่าผลลัพธ์คืออะไร อ้าวดูครับ วิธีการหารนะครับนักเรียนดูนี้ ตรงนี้มัน แปด เอ็กซ์ กำลังสอง ตรงนี้มัน สอง เอ็กซ์ เอา สอง เอ็กซ์ ไปหาร แปด เอ็กซ์ กำลังสอง ได้กี่ครั้ง สี่ เอ็กซ์ ครั้ง ดูออกไหม สี่ เอ็กซ์ โอเคไหม ได้ สี่ เอ็กซ์ ครั้ง นักเรียนเอา สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้นะ คูณกลับเข้ามากับหาตัวนี้ สี่ เอ็กซ์ คูณ สอง เอ็กซ์ กลายเป็น สี่ เอ็กซ์ คูณ สอง เอ็กซ์ กลายเป็น แปด เอ็กซ์ กำลังสอง สี่ เอ็กซ์ คูณลบห้า ลบ ยี่สิบ เอ็กซ์ จากนั้นนักเรียนก็ทำการลบ อย่างนี้เขาเรียกว่าหารยาว นึกออกไหมอย่างนี้เขาเรียกว่าหารยาวอ้าวในลบลงมาได้อะไร ตัวนี้ลบตัวนี้เป็นไง ศูนย์ตัวนี้ลบตัวนี้ ลบสิบสี่ลบด้วยลบยี่สิบ ก็กลายเป็นบวก หก เอ็กซ์ จากนั้นนักเรียนก็ดึงตัวนี้ลงมานะครับ เอาละครับ สอง เอ็กซ์ ไปหาร หก เอ็กซ์ ได้กี่ครั้ง สามครั้งนักเรียนก็ใส่บวกสาม เอาสามคูณ สอง เอ็กซ์ ได้ หก เอ็กซ์ เอาสามคูณลบห้าได้ลบสิบห้า ลบอีกทีครับเหลือเศษอะไรครับเศษศูนย์เศษศูนย์หมายถึงหารแล้วทำไม ลงตัว นั่นหมายความว่า สอง เอ็กซ์ ลบห้าหาร แปด เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบสี่ เอ็กซ์ ลบ สิบห้าได้ผลลัพธ์คือ สี่ เอ็กซ์ บวกสามเศษ ศูนย์เศษศูนย์หมายถึงหารลงตัวพอดี เข้าใจวิธีหารไหม ยากป่ะเนี่ย ยากไหมยังไม่ยากเพราะว่าตัวเลขมันน้อย เดี๋ยวตัวเลขเยอะมันก็เริ่มยากขึ้น ทุกคนต้องหารเป็นนะย้ำอีกทีนะ นี่เขาเรียกว่าหารยาว อย่างนี้เขาเรียกว่าหารยาว นะ คราวนี้มันมีหารอีกแบบหนึ่ง เขาเรียกว่าหารสังเคราะห์ เคยเรียนป่ะ เคยเรียนหารสังเคราะห์ยัง อ้าวมันไม่เคยเรียนฟังซะ หารสังเคราะห์เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับกรณีที่สามารถหาคำตอบของตัวนี้ได้ ก็คือจับตัวนี้เป็นศูนย์ ส่วนใหญ่จะใช้สำหรับกรณีที่เป็น x ลบหนึ่ง x ลบสอง x ลบตัวเดียวแต่ข้อนี้ก็ยังโอเคอยู่ นักเรียนให้ สอง x ลบห้า เป็นศูนย์ x ได้อะไร สองจุดห้า ตัวหารคือ สองจุดห้า จากนั้นนักเรียนก็เอาสัมประสิทธิ์ตัวนี้มานะเท่าไหร่แปด สิบสี่ลบแปดลบสิบสี่ลบสิบห้า หารสังเคราะห์เนี่ยจะเร็วกว่าหารยาว แต่ว่ามันมีข้อจำกัดคือมันเหมาะสำหรับกรณีที่ตัวนี้เป็นกำลังหนึ่ง นะ x กำลังหนึ่งเท่านั้น อ้าวดู วิธีการหาร อ๋อโทษที ตรงนี้เนี่ยให้นักเรียน อย่างนี้ เดี๋ยว เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ย มันเป็นเศษส่วนนะฮะเศษส่วน สองจุดห้า นะครับจริงๆแล้วมันเหมาะสำหรับกรณีที่ตรงนี้เป็น x โดดๆเอางี้เดี๋ยวหารสังเคราะห์นี่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างข้อที่เป็น x โดดๆดีกว่าจะได้เห็นชัดดี นะกรณีเป็นเศษส่วนแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจะงงนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ขอเว้นไว้ก่อน นักเรียนเรามาดูข้อตัวอย่างที่สองเดี๋ยวตัวอย่างที่สองผมจะหารสังเคราะห์ให้ดู นักเรียนดูตัวอย่างที่สองครับ นะบังเอิญข้อหนึ่งนี่มันเป็นเศษส่วนเดี๋ยวจะงง ตัวอย่างที่สอง หารยาวก่อนนะ y บวกห้า หารอันนี้ y กำลังสามลบ สอง y กำลังสองบวก ศูนย์ y อ้าวดู นี่ครับนักเรียน ข้อนี้เขาไม่ให้ y กำลังหนึ่งมานะครับนักเรียนดูในโจทย์ นักเรียนจะต้องใส่ ศูนย์ y กำลังหนึ่งเข้าไปเอง เวลาตั้งหารเนี่ย เลขชี้กำลังของตัวตัวตั้งเนี่ยนะจะต้องเรียงนะกำลังสามกำลังสองกำลังหนึ่งกำลังศูนย์ คือถ้าตัวไหนขาดไปต้องใส่เพิ่มให้ใส่สามสิบเป็นศูนย์ซะ นะ ตรงนี้เป็น y บวกห้า เอาละครับนักเรียนจากการหาเลย ตัวแรกเท่าไหร่ ได้ y กำลังสองตรงนี้กลายเป็น y กำลังสามบวก ห้า y กำลังสอง ลบลงมาครับ ตัวนี้ลบนี่หมดนี่ลบนี่เหลือ ลบ เจ็ด y กำลังสองบวก ศูนย์ y เอานี่หารครับ ได้ลบเจ็ดครั้ง ลบ เจ็ด y ครั้ง ก็ได้ออกมาเป็นลบ เจ็ด y กำลังสองลบ สามสิบห้า y ลบลงมาอีกครับ ศูนย์ y ลบด้วยลบ สามสิบห้า ได้ สามสิบห้า y ดึงตัวนี้ลงมาครับบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอานี่หารครับได้ สามสิบห้า ครั้ง สามสิบห้าคูณ y ได้ สามสิบห้า y สามสิบห้าคูณห้าได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นหารแล้วลงตัวไหมข้อนี้ ลงตัวไหม ลงตัวพอดี อันนี้คือการหารยาว งงไหมเอ่ย ผลลัพธ์ที่ได้คือตัวนี้นะครับ เศษก็คือศูนย์ นี่หารยาวนะเอาละครับข้อนี้เดี๋ยวผมแสดงวิธีหารสังเคราะห์ให้ดูด้วย วิธีการหารสังเคราะห์นะครับให้นักเรียนจับตัวนี้เป็นศูนย์ครับ x ได้ y บวกห้าได้ศูนย์ x เอ่อ y ได้ ลบห้าเอาลบห้ามาวางไว้ข้างหน้า ตรงนี้ให้ใส่สัมประสิทธิ์ ไล่ตั้งแต่ y กำลังสามกำลังสองกำลังหนึ่งกำลังศูนย์เรียงให้ครบนะครับ ก็คือหนึ่งลบสองศูนย์แล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ฐานเปล่าฐานเปล่าอ้าวทุกคนดู หารสังเคราะห์เนี่ยจะทำให้นักเรียนคิดเลขได้เร็วขึ้นเร็วกว่ากรณีแรกเยอะใช้กระดาษทดน้อยกว่าแต่ข้อจำกัดคือมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นกำลังหนึ่ง นะอ้าวดู วิธีหานะ ตัวแรกนะครับดึงลงมาเลยปุ๊บ นะเอาหนึ่งนี่ดึงลงมาเลยนะตัวแรกดึงลงมาเลยนะครับ ขั้นต่อไป เอาตัวนี้คูณตัวนี้มาไว้ที่นี่เท่าไหร่ครับ นี่คูณนี่ได้อะไร มาไว้ที่นี่ โอเคไหม ขั้นต่อไป เอาสองอันนี้บวกกันนะครับไม่ใช่ลบนะบวกนะฮะบวกครับบวกกันได้อะไร ลบเจ็ด ขั้นต่อไปเอาตัวนี้คูณตัวนี้มาไว้ที่นี่ นี่คูณนี่ได้อะไร สามห้า บวกกันถ้า บวกกันครับ สามสิบห้าไม่ใช่ลบนะบวกนะ เอาตัวนี้คูณตัวนี้มาไว้ที่นี่ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ฐานเปล่าฐานเปล่า เอานี่คูณนี่มาไว้นี่นะแล้วตัวนี้บวกกันครับ ศูนย์ ตัวเลขตัวสุดท้ายคือเศษที่เหลือจากการหาร ตัวเลขตัวสุดท้ายคือเศษที่เหลือจากการหารในที่นี้คือเศษอะไร ศูนย์เห็นไหมเท่ากันหรือเปล่า นี่เท่าเปล่าเท่าเปล่าเศษ เท่าไหม เท่า ส่วนที่เหลือตรงนี้คือผลลัพธ์ที่ได้จากการหาร ตัวนี้ก็คือ y กำลังสองลบ เจ็ด y หนึ่ง y กำลังสองลบ เจ็ด y บวก สามสิบห้า ฐานเปล่า นี่คือ หนึ่ง y กำลังสองนี่คือลบ เจ็ด y กำลังหนึ่งนี่คือ สามสิบห้ากำลังศูนย์ y กำลังศูนย์ซึ่งตรงกับตัวนี้ไหมครับ ตรงไหมครับ เข้าใจ เท่าเท่าไหม เท่าเปล่า เอออันไหนง่ายกว่า อันไหนหารง่ายกว่า หารสังเคราะห์ง่ายกว่า หารสังเคราะห์นี่จะเร็วกว่า แต่หารสังเคราะห์ข้อจำกัดก็คือตรงนี้จะต้องเป็นลักษณะ กำลังหนึ่ง เข้าใจป่ะ ซึ่งเดี๋ยว บทต่อไปได้ใช้เยอะเลย เรื่องการแยกตัวประกอบเรื่องอะไรใช้เยอะเลย การหารสังเคราะห์นี่ได้ใช้เยอะเลย อ้าวฟังอีกทีหนึ่งหลายคนเพิ่งเรียนครั้งแรกเคยเรียนไหมเคยเรียนไหม เคยเจอยังเคยเจอยัง ส่ายหน้ากันเต็มเลยไม่เคยเจอ นะเอาฟังอีกทีหนึ่งตัวแรกทำไง ดึงลงมา เอานี่กับนี่ทำไมกัน คูณกันไว้นี่ เอานี่ทำอะไรกัน บวกกันไว้นี่ เอานี่คูณนี่มาไว้นี่นี่บวกกันมาไว้นี่นี่คูณนี่มาไว้นี่นี่บวกกันมาไว้นี่ ตัวนี้คือเศษที่เหลือจากการหารตัวนี้คือผลอะไร ผลลัพธ์ที่ได้จากการหาร เข้าใจป่ะครับ หารสังเคราะห์นี่เดี๋ยวนักเรียนต้องใช้ม.ปลายด้วยนะม.สี่ได้ใช้ด้วย นะครับบอกไว้ก่อน นะ โอเคไหม เอาละครับพอได้แล้วนะ ต่อไปตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามครับข้อนี้ต้องหารยาว x กำลังสองบวก สอง x ลบเจ็ด นะ หารนะครับ สี่ x กำลังสามลบ เจ็ด x กำลังสองบวก สิบสาม x ลบสิบแปด นักเรียนครับนักเรียนจะต้องหารเป็นทั้งหารสั้นให้หารยาวแล้วก็หารสังเคราะห์ต้องหารเป็นทั้งคู่นะ เป็นอย่างเดียวไม่ได้นะต้องเป็นสองอย่างอ้าวเริ่มเลย นักเรียนเอา x กำลังสองหาร สี่ x กำลังสามครับได้กี่ครั้ง ได้ สี่ x ครั้ง เอา สี่ x คูณกับ อ้าวพร้อมกันเร็วได้อะไร สี่ x กำลังสามเอา สี่ x คูณตัวนี้ แปด x กำลังสองเอา สี่ x คูณตัวนี้ ลบ ยี่สิบแปด x อ้าว ลบลงมาครับ ลบ สิบห้า x กำลังสอง บวก สี่สิบเอ็ด x ลบ สิบแปดอ้าวตัวนี้มาหารตัวนี้ครับกี่ครั้ง ได้ลบสิบ สิบอะไร สิบห้าครั้งอ้าวเท่าไหร่เร็ว ก็เป็นลบ สิบห้า x กำลังสอง ลบ สามสิบ x แล้วก็บวกอะไร บวก หนึ่งร้อยห้าอ้าวลบกันเร็วได้อะไรลบ สี่สิบเอ็ดลบด้วยตัวนี้ได้อะไร เจ็ดสิบเอ็ด x ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสามตัวนี้คืออะไรฮะ เศษที่เหลือจากการ หารตัวนี้คือผลอะไร ผลหาร เอาละครับนักเรียน เออเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดนึง ถ้านักเรียนเอา A ไปหาร B นะ ได้ผลลัพธ์คือ C เศษ D อ้าวดูดูดู ดูนะครับนี่ตัวนี้คือ A นะ ตัวนี้คือ B นะ ตัวนี้คือ C นะ ตัวนี้คือ D นะ ถ้าผมต้องการหาตัว B ถามว่าตัว B จะมายังไง เนี่ย อ่ะนักเรียนดู ดูนะ สิบ หาร เจ็ด ได้ หนึ่งเศษ สาม ถ้าผมอยากจะได้ตัวสิบผมทำไง ก็เอาเจ็ดไปทำอะไรหนึ่ง คูณแล้วไปทำอะไรกับสาม เอาตัวหารไปคูณผลลัพธ์บวกเศษจะได้ตัวตั้ง นั่นหมายความว่าถ้าผมเอา A ไปหาร B ได้ C เศษ D ตัว B คืออะไร A คูณ C บวก D dog ถูกป่ะ งงไหมงงไหม เนี่ยอันนี้งงป่ะอันนี้งงป่ะ ถ้างงให้มองเป็นตัวเลขจะได้ไม่งง เข้าใจยังเดี๋ยวเราได้เรียนตัวนี้กันเดี๋ยวได้เรียนตัวนี้กันโอเค ต่อไปดูตัวอย่างที่ สี่ครับ ตัวอย่างที่สี่ สาม เอ็กซ์ บวกห้าเป็นตัวหาร สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสามลบ x กำลังสองลบหกสิบสอง x ลบห้าสิบเป็นตัวตั้ง ให้นักเรียนหาผลลัพธ์จากการหารพร้อมทั้งเศษอ้าวเร็วเท่าไหร่ นักเรียนก็หารเลยครับอ้าวนี่หารเร็วได้อะไร ได้ สี่ เอ็กซ์ กำลัง สอง เอานี่คูณกับ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสามเอานี่คูณต่อ บวก ยี่สิบ เอ็กซ์ กำลังสองอ้าวลบลงมาเหลืออะไรครับ ลบลงมาได้ยี่ลบอะไร ลบ ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ กำลังสองนี่ลบดึงลงมาลบ หกสิบสอง เอ็กซ์ หารอีกครับกี่ครั้ง ลบเจ็ดครั้ง ลบเจ็ดครั้งก็เป็นลบ ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ กำลังสองลบด้วยสาม ลบ เจ็ด เอ็กซ์ นะ ลบด้วย สามสิบห้า เอ็กซ์ อ้าวลบอีกเร็ว ลบหกสองลบด้วยลบสามห้าก็เป็นลบหกสองบวกสามห้าได้อะไร ลบยี่สิบเจ็ด ดึงลบห้าสิบลงมา สาม เอ็กซ์ หาร ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ ได้กี่ครั้ง ลบเก้าครั้ง ตรงนี้ก็เป็นลบ ยี่สิบเจ็ด เอ็กซ์ ลบเก้าคูณห้าได้ลบลบสี่สิบห้าสุดท้ายครับเหลือเศษอะไรเอ่ย ลบห้าลบห้าตัวนี้คือเศษ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้การหารคือตัวนี้ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวกเก้าและก็เหลือเศษอะไร ลบห้าโอเค เรียบร้อยนะครับเอาละครับเรียบร้อย